ผมไปดูช่องคนดังมาเขาก็เล่นอยู่ ผมดูในมุมมองว่า gameplay สนใจนะ มีอะไรให้ทำ มีนู่นมีนี่ให้ทำ ยังดีกว่าเสพฉาก CG ไปอย่างเดียว ผมชอบนะ ผมก็เลยหาโอกาสเกาะคนดังมันซะเลย เลยเอาเกมมาลงในช่องผมบ้าง เฮ้ย อีกแล้ว เข้าเมืองไม่ทันอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ไอลาแกเดินช้า เหมือนเราโทษลาเฮ้ย เดินทางไม่ถึงเมืองอีกแล้วเนี่ย ไอลาแกเนี่ยมาเดินช้าจังเลย ว้าว วันนี้เราโชคดีเว้ย เราเจอหมู่บ้านระหว่างทาง เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ไอ้บาร์เทนเนอร์ ขอเบียร์ดีๆสักแก้วดิ บาร์เทนเนอร์บอกที่นี่เขาไม่สูบบุหรี่กันนะครับ อ่ะ ไม่ให้สูบบุหรี่นะ เอาไปไปสักเหรียญนึง 7K นี่เป็นผมอยากมีแบบ moment แบบนี้บ้างนะ ถ้าผมรวยนะ ผมจะเอาไปตีกะหรี่ของโรงแรมถึงกับยิ้มกว้างเลย ไอ้เหี้ยได้ทองฟรีเว้ย คนแคะมาขโมยเบียร์เราไงเรามาถึงก็เนี่ยไอ้คนแคะพูดว่าอะไร เฮ้ยเบียร์นี้มันไม่ใช่ของแกนะเว้ย ตัวละครหลักเขาก็งงว่าเอ้ยอะไรวะ ไอ้คนแคะบอกไอ้ที่ตรงเนี้ยผู้หญิงเขาไม่ดื่มเบียร์กัน มีแต่โสเภณีเท่านั้นแหละที่ดื่มเบียร์ ละครหลักเขาเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย อันด่าเป็นโสเภณีก็โชว์ภูเขาข้างหน้าของแกให้ฉันดูหน่อย จะได้รู้ว่าแกเป็นโสเภณีจริงๆ เพราะที่นี่มันมีกฎแบบนี้ในร้านนะหันมามองกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไอ้สองคนนี้ก็เถียงไปมาถึงเธอก็ชกหน้าทักที ปากเสียไอ้เปรตบอกกูเป็นโสเภณีมาชกหน้าเอาเลย คนแคะก็ล้มลงไปนอนในพื้น แบบโอ้ยเจ็บจังเลยโดนผู้หญิงต่อย คือคนในร้านเราก็บอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่วะอะไร ไอ้ Sekira นี่วะที่ภูเขาที่สวยที่สุดในโลก ผู้หญิงที่มีภูเขาที่สวยที่สุดในโลกก็อะไรมาเนี่ย ไอ้ Sekira Sekira เจ้าของโรงแรมก็บอกว่าไหนคุณลองเล่าประสบการณ์คุณหน่อยสิฉันก็อยากรู้ตำนานของคุณเหมือนกัน ก่อนคุณจะเป็น Sekira นี่ตอนนี้เขาก็เริ่มเล่าเรื่องของตัวเองไงแบบเล่าประสบการณ์ตัวเองไงว่าฉันผ่านอะไรมาบ้างถึงฉันจะได้เป็น Sekira จนถึงทุกวันนี้ นี่ไงผมชอบนะเรื่องแบบนี้มาถึงก็เปิดเรื่องมาเลยมาให้เราเล่นเนื้อเรื่องของเขาเฮ้ยดีเว้ยดีดีผมชอบผมชอบว่าทำไมผมไม่สอนเล่นสักที คือโทรศัพท์พื้นที่ผมน้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณดูอยากให้ผมสอนเล่นแบบเต็มๆนะครับ ผมจะได้มี